ประเด็นบิ๊กโจ๊กที่โดนหมายเรียกใช่ไหม คือถ้าจะเอาเรื่องนี้นะผมบอกว่าตำรวจทุกคนนะ โดยเฉพาะตำรวจระดับสูงเนี่ย ผมว่ามีประเด็นทุกคนอะไร อยู่ที่ว่าใครจะเล่นใครเท่านั้นก่อนนะ แล้วผมก็เชื่อนะว่า ศึกนี้นะครับ ก็คงสนุกแล้วก็ยืดเยื้อไปอีกนานนะ แล้วผมก็เชื่อวันนี้มีตำรวจระดับสูงหลายคนกำลังหนาวหนาวร้อนๆ เพราะตำรวจส่วนใหญ่จะมีแผล นะ นะ นะดังนั้นวันนี้โอ้โหตำรวจคนไหนบ้างไม่รับสวยเนี่ยผมว่าหายากมากนะ ส่วนใหญ่ครับ <laughs> จะมีส่วนพัวพันกับสวย ใช่ไหมครับ เออ นะครับดังนั้นผมเชื่อเลยว่าถ้าตำรวจลื้อกันจริงๆเนี่ยก็คงสนุกคนดูอย่างพวกเรานะ นะแต่ปัญหาคือมันไม่ลื้อกันจริงเนี่ยครับ อย่างบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะมันคือเกมสกัด นะครับ นั่นคือเกมสกัดเพราะว่าบิ๊กโจ๊กอายุราชการเหลือเยอะ ถ้าขึ้นมาเป็นผบตรเนี่ยมันมีหลายคนเดือดร้อน ใช่ไหม คนที่แม่งฝันหวานมีอายุราชการเหลืออยู่สองสามปีนี่ลืมไม่ได้เลย ใครก็แล้วแต่นะที่มีอายุราชการหกเหลือหกปีนี่คือถ้าบิ๊กโจ๊กขึ้นนี่คุณหมดสิทธิ์เลยนะ คนที่จะขึ้นมาเป็นผบตรต้องมีอายุราชการเหลืออย่างน้อยนะเจ็ดแปดปีอ่ะ ถ้าคนที่เหลืออยู่ประมาณไม่เกินหกปีนี่ เซ็งเลยนะกันถ้าบิ๊กโจ๊กขึ้นตุลานี้นะจ๊ะเกมนี้นะ มันจะเป็นเกมสกัดโจ๊ก นะครับไอ้ส่วนโจ๊กจะมีสวยมีอะไรนี่นะโอ้โหผมว่าแม่งตำรวจส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่นะไม่ได้ทุกคนนะเว้ยในแม่งฟ้องกูไอ้ แม่งก็พัวพันเรื่องสวยมีแต่ใครจะมาแฉหรือเปล่าท่านเองไหมก็ดูดิที่ที่หลายๆจังหวัดก็มีข่าวใช่ไหม รักรักอะไรรักผู้การเท่าไหร่ไหม สวยทั้งนั้นน่ะ แต่มันไม่เอาจริงเอาจังในการปราบปรามไหมครับ เอออ่ะวันนี้ผมเลยบอกถ้าตำรวจรบกันได้นี่มันก็ดีมากเลยจะได้กวาดบ้านทีเดียวนะแต่ปัญหาคือถ้าเกิดว่าเล่นบิ๊กโจ๊กคนเดียวนะแต่ขณะที่คนอื่นก็รับสวยเนี่ย ไม่มีการลื้อฟื้นขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่แฟร์ ไม่มีประโยชน์อ่ะใช่ไหมมันกลายว่า คุณแทนที่จะเวลาไปจับปราบปรามโจรผู้ร้ายหรือปราบคอลเซ็นเตอร์เนี่ย คุณเอามาเล่นสู้กันเองแบบนี้ประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เออถ้าเกิดคุณเล่นทุกคนนะที่รับสวยนะตามเส้นทางการเงินที่ไปนะไปที่ใครเอาหมดนะ ผมว่าแม่งเผลอๆเกือบหมด ใช่ <laughs> ไหม วันนี้นะเว็บการพนันออนไลน์ในประเทศนี้เนี่ยโอ้โหมีไม่รู้กี่เว็บ จ่ายไม่รู้กี่พื้นที่ ฉะนั้น เอาไอ้เว็บพนันนั่นแหละบอกเฮ้ยวันนี้มึงจ่ายใครบ้างเอารายชื่อมาให้หมดโอ้โหกูว่าแม่งฮาแน่เลยครับ <laughs> นี่ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยผมก็เลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไร้สาระมาก นะซึ่งตำรวจรอบนี้นะ ตำรวจทำเพื่อตัวเองไม่ได้ทำเพื่อชาติหรือเพื่อประชาชนหรือเพื่อจะกวาดล้าง นะครับ ไม่ใช่ว่าโอเคสมมติบิ๊กโจ๊กรับสวยขึ้นมาจริงๆแล้วคนอื่นล่ะคิดว่าไม่รับเหรอ นะวันนี้ผมผมไม่พูดชื่อใครนะ ขี้เกียจโดนฟ้อง นะครับอย่าพยายามชงชื่อใครขึ้นมาว่าใครดีใครไม่ดีนี่ดูกันเอาเองครับ นะ ทุกคนนะส่วนใหญ่ดีกว่านะมาทุกคนไม่ได้มันโดนฟ้องไอ้กู ตำรวจส่วนใหญ่ในประเทศนี้ยืนยันได้ครับรับสวยตั้งแต่สมัยเป็นนายร้อย เพื่อรับตั้งแต่เป็นนายสิบ เพราะพวกนี้มีหน้าที่ไปหาเงินให้ลูกพี่ใช่ไหม นะมีการตั้งเป้าตามโรงพักต่างๆบางแห่งนี่นะพื้นที่ทำเงินนี่มีแหล่งอบายมุขนี่ก็เก็บ นะครับคุณรู้ว่าบางที่เนี่ยเก็บเดือนละห้าร้อย ร้านค้าร้านตลาดที่อยู่ริมถนนนี่โดนหมดนะครับ ถ้าเกิดไม่จ่ายนะใครมาจอดรถหน้าร้านซื้อของโดนจับเลยนะ ดังนั้นวันนี้หลายคนไม่ได้ทำผิดกฎหมายแต่จำเป็นต้องจ่ายสวย เพื่ออะไรครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้ เนี่ยใช่ไหม ตำรวจนึงรวยชิบหายเลยบางคนคนไม่เห็นแล้วมีเงินกันเป็นพันๆล้าน คุณลองคิดดูถ้าเกิดหลายคนอยู่ในพื้นที่ดีๆนะครับ เอาอย่างย่านบางย่านนี่ครับ ต้องจ่ายเดือนละสามพัน บ้านที่อยู่ริมถนนแล้วทำการค้านะ บางย่านนี่ครับ ผมไม่บอกแล้วกันว่าย่านไหนแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้แหละ ที่ร้านค้าร้านตลาดเนี่ย จะต้องจ่ายครับจะมีจ่ามีนายดาบเนี่ยมาเดินเก็บ โรงพักในประเทศนี้นะ จะมีคนหนึ่งนะส่วนใหญ่จะยศนายดาบ ที่เขาเรียกว่าเป็นพ่อบ้าน คนนี้จะอยู่กับโรงพักนี้ไม่ย้ายไปไหนหรอก เพราะคนนี้จะเป็นคนที่รู้พื้นที่ดีหมด นะ ถ้าเกิดว่าใครย้ายมาใหม่ก็จะถามหาว่าโรงพักนี้ใครเป็นพ่อบ้าน แล้วก็จะได้ถามว่าตกลงเดือนนึงมีรายรับเท่าไหร่ รับจากใครบ้างเอาบัญชีมาดู นะครับ โดยที่มีนายดาบเนี่ยเป็นคนที่ดูแล นะครับโรงพักหลายๆแห่งก็ใช้ระบบนี้นะ คนมันนึกยินดีที่จ่ายเงินซื้อตำแหน่งเพื่อมาอยู่ในโซนที่โรงพักเกรด เอ นี่คือโรงพักที่มีแหล่งอบายมุขมีสถานที่อโคจร นะครับมีพื้นที่สีเทาเยอะนี่คือพื้นที่เกรด เอ นะครับ ส่วน หนองหมาวอนี่ครับ ทั้งปีไม่มีคดีให้ทำเลยเนี่ยคือโรงพักเกรดเฮงซวยครับไม่มีใครอยากไปอยู่ ดินแดนที่สงบเงียบ ไม่มีสถานบันเทิงเริงรมย์ นะครับไม่มีคดีให้ทำนะตำรวจก็ไม่รู้จะกินอะไร นะครับแล้วถ้าเกิดว่าได้ไปอยู่ในพื้นที่ที่มีแหล่งอบายมุขเนี่ยโอ้โหเหมือนขึ้นสวรรค์นะ เราถึงยอมจ่ายเงินซื้อตำแหน่งกันเนี่ยครับ เออ เงินเดือนข้าราชการไม่พอใช้เหรอครับมันก็พอดีครับ เขาก็ไม่มีใครบังคับให้คุณมารับราชการนะ มันคือความสมัครใจใช่ไหม เออ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าคุณสมัครใจมารับราชการแล้วคุณก็ต้องยอมรับใน สวัสดิการที่เขาเตรียมไว้ให้ดีครับแต่ไม่ใช่ว่าอ้างว่าเป็นตำรวจแล้วเงินเดือนไม่พอกินเป็นครูเงินเดือนไม่พอกินเฮ้ยไม่เกี่ยว กูไม่ได้บังคับให้มึงเป็นตำรวจให้มึงเป็นครูซะหน่อย เออใช่ไหมมึงแย่งกันเองอีกต่างหากขนาดเปิดสอบในสิบแท้ๆโอ้โหคนแม่งสอบห้าหกแสนคน เออ ดังนั้นมันไม่เกี่ยวนะจะมาอ้างว่าตำรวจจนเงินเดือนไม่พอใช้มันเรื่องของมึง กูไม่ได้มีใครบังคับซะหน่อย การกรณีบิ๊กโจ๊กเนี่ยผมมองว่าเป็น เรื่องตำรวจทะเลาะกัน นะเป็นการเมืองภายในองค์กรนะ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ เขาไม่ได้ทำเพื่อประชาชน แต่เขาทำเพื่อตัวเขาเอง โจ๊กกินสวยจริงจริงหรือเท็จก็ไม่รู้แต่ผมว่าตำรวจส่วนใหญ่แม่งกินสวย <laughs> เอานะตกลงเรื่องบิ๊กโจ๊กนะก็ ผมก็รับได้ทุกรูปแบบ เพราะก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ อืม ถ้าคนไม่ผิดทำอะไรก็ไม่ได้นะก็เห็นด้วยครับแต่คนที่ผิดแล้วแม่งไม่ยอมมีใครทำอะไรนี่สิแม่งน่าเกลียดกว่าเยอะ เราทุกคนเกิดมานะเรามีสิทธิ์ที่จะเลือก ไม่มีใครบังคับเรานะ มีไหมใครบังคับให้ไปเป็นพระ มีไหมเฮ้ยมึงเกิดมามึงต้องไปเป็นพระนะ ส่วนไอ้นี่มึงไปเป็นตำรวจไอ้นี่ไปเป็นทหารไอ้นี่ไปเป็นขอทานไอ้นี่ไปเป็นหมอ ผมว่าไม่มีใครบังคับได้ในเรื่องเหล่านี้ ทุกคนมีสิทธิ์เลือกอาชีพของตัวเอง ดังนั้นอย่าเอามาเป็นข้ออ้าง วันนี้เหมือนไอ้คุณอะไร ที่ ชอบเข้ามาตัดพ้อต่อว่าโชคชะตานะ ชีวิตคุณน่ะ คุณไม่ขยันเรียนหนังสือเอง ใช่ไหมครับ นิสัยคุณอาจจะไม่ดีก็ได้เจ้านายก็เลยไม่รักคุณก็เลยไม่เจริญเติบโตนะ มันไม่เกี่ยวหรอกว่าเจ้านายจะกดขี่ข่มเหงคุณแล้วทำไมคนอื่นเขาไม่กดขี่ล่ะ ใช่ไหมครับนั้นผมไม่ค่อยชอบนะคนที่นั่งด่าบริษัทตัวเองนะ ผมก็เป็นนะเจ้าของกิจการเหมือนกันนะ นะ ผมก็เข้าใจหัวอกของลูกจ้างเพราะผมก็เคยเป็นลูกจ้าง นะครับใช่ไหม แต่วันนี้ผมอยู่ในฐานะของนายจ้าง ผมก็รู้ความต้องการลูกจ้าง แล้วก็รู้ความจำเป็นของนายจ้างเหมือนกัน แล้วบางทีผมก็เซ็งนะที่ เห็นมีคนนั่งด่าบริษัทตัวเองผมว่า มันง่ายกว่าไหมที่คุณแทนที่คุณจะมานั่งด่าคุณก็ลาออกไปหางานที่คุณชอบกัน ผมยังไม่เคยเห็นใครนะที่ด่าบริษัทตัวเองแล้วเจริญเติบโตได้ หรือได้รับการขึ้นเงินเดือนหรือว่าได้รับการโปรโมทให้เลื่อนตำแหน่งไม่มีหรอก ใช่ไหม แต่ณวันนี้ครับเราดีคือคนกำหนดอนาคตตัวเองตั้งแต่เด็กพ่อแม่ก็ส่งให้คุณไปเรียนหนังสือเหมือนกันนั่นแหละมันอยู่ที่คุณจะเรียนหรือไม่เรียนนะบางคนสอบได้ที่หนึ่งบางคนสอบได้ที่โหล ก็คุณเลือกเอง นะครับจะบอกไอ้นี่หัวดีมันผมว่าไม่จริง ถ้ามึงขยันนะครับ ตั้งใจเรียนอ่านหนังสือ นะครับมันสมองของเราเนี่ยเกิดมามันเท่ากัน แต่รอยหยักมันจะเพิ่มขึ้น ทุกครั้งที่คุณคิด คนที่ใช้สมองเยอะๆนะ รอยหยักในสมองจะเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ยิ่งคิดยิ่งฉลาดนะครับแต่คนที่อยู่กับความบันเทิงเริงรมย์นะสมองก็โตข้างเดียว นะครับวันๆร้องรำทำเพลงไม่คิดอะไรมาก พรุ่งนี้สมองโตข้างเดียวนะ อีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งเหตุและผลไม่มีนะ ทุกในสมองของเรามีสองฝั่งใช่ไหม ฝั่งที่เป็นเรื่องบันเทิงกับฝั่งที่เป็นเรื่องทำมาหากินนะ แต่เผอิญนี่ผมมันสมองสองฝั่งน่าจะรอยหยักเยอะ เพราะร้องเพลงด้วยแล้วก็ทะเลาะชาวบ้านกันไปด้วยนะ เออดังนั้นเวลาคนเราเกิดมาครับรอยหยักในสมองมันน้อย แต่ทุกครั้งที่คุณยิ่งใช้สมองเยอะเท่าไหร่สมองก็จะเพิ่มรอยหยักมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะเก่งขึ้น เพราะนั้นอย่าไปบอกว่า ไม่ฉลาดมันไม่จริงครับ ผมเห็นบางคนพ่อเป็นหมอลูกแม่งเป็นควาย แต่ผมก็เคยเห็นครับ นะพ่อโง่เง่าไม่ได้เรียนหนังสือนะครับแต่มีลูกเป็นหมอก็เห็นเหมือนกัน เข้าใจไหม คุณเคยเจอไหมที่พ่อแม่งยิ่งใหญ่มากเรียนเก่งแต่ลูกแม่งโง่อย่างกับควาย